เดี๋ยวผมจะชวนไปชิมเลยดีกว่า
ค่ะ
พิซซาจอร์จมันยอดมากอืม
วิ แสดงว่าสุดยอด
นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้นะฮะขออนุญาตยืนได้ป่ะ
เออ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 
คุณขออนุญาตยืน
ทำอะไรคะคุณพ่อ
ครับ
ทำอะไรล่ะคะ
อ๋อ
อ๋อซาร่าเฮ้ยนายเป็นไงบ้างซาร่า บอกมาสิ
นายอะไรล่ะจอร์จพูดอยู่
<laughs> จอร์จ จอร์จ
จอร์จพูดอยู่อยู่อย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่ไหมช่วงนั้นเนี่ยแบบว่าโด่งดังอลังการมากอยู่ยุคหนึ่งเลยนะ
ใช่ ใช่
อะไรก็จอร์จอะไรก็ซาร่าอยู่นั่นนะนะ
ถูก เออ
จนเดี๋ยวนี้กลายมาเป็นพิซซาจอร์จจ้ะพิซซาจอร์จมันยอดมากจริงๆนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปชิมเลยคุณที่พิษณุโลก
ใช่ จริง ค่ะ
อ่าพิษณุโลกอีกแล้วที่นี่เลยพิซซ่าเตาฟืนสไตล์โฮมเมดนะครับแบบบางกรอบ
วิ ชอบมาก
เลือกอร่อยได้หลายหน้ามากเลยแป้งเพราะว่าเขาเป็นพิซซ่าอเมริกันนะฮะตามสูตรของมิสเตอร์จอร์จโบแมนนะฮะวัยหกสิบแปดปีคุณเขาได้สูตรนี้มาเลยนะและเขาก็เสถียรสูตรนี้เอาไว้เลยไม่เปลี่ยนไม่ปรับไม่แต่งเลยนะครับ
ค่ะ น่ะ ค่ะ
มิสเตอร์จอร์จเขาบอกว่าเป็นชาวอเมริกันฮะเคยเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะที่กรุงเทพไม่ใช่มหาลัยกรุงเทพเขาเคยสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่กรุงเทพของเรานี่แล้วก็มีคู่ชีวิตนะครับเป็นหญิงไทยของเรา
อืม ค่ะ น่ะ ค่ะ
เมื่อเกษียณแล้วจึงกลับมาอยู่บ้านเกิดภรรยาที่พิษณุโลกนั่นเอง
ใช
โอ้
่
นะฮะก็เลยอยู่กันที่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ตนเองเนี่ยชอบกินพิซซ่าอยู่แล้วเมื่ออยากกินภรรยาก็ต้องขับรถเข้าไปซื้อในตัวเมืองให้ระยะทางจากบ้านไปตัวเมืองสี่สิบกิโลเมตร
อ๋อ ฮะเพื่อพิซซ่า
ใช่
โอ้ยแสดงว่าอยากกินมากสี่สิบกิโลไกลมากเลย
ใช่ คุณแล้วกว่าจะกลับมาถึงบ้านคุณคิดดูพิซซ่าร้อนๆมันเป็นยังไงอะเย็นชืดหมดแล้ว
โอ้ มันก็ไม่อร่อยด้วย
นะครับไม่อร่อยแล้วนะฮะจึงเริ่มทำพิซซ่ากินเองเลยตามสูตรที่เคยทำมาตั้งแต่วัยเด็กที่อยู่อเมริกานะครับเมื่อแป้งเหลือเยอะเข้าทำยังไงดีคุณแจกชาวบ้านไหม
อืม ค่ะ ทำไงอ่ะ เออ
เออบอกกับภรรยาบอกเฮ้ยยูฉันทำอร่อยนะฉันลองไปแจกดูก่อน
เออ นี่คิด
จนได้รับคำแนะนำบอกว่าจอร์จจอร์จจอร์จ ยูทำอร่อยขนาดนี้ทำขายเถอะนะครับช่วงแรกๆก็ขายผ่านออนไลน์ไปก่อนซึ่งทำในบ้านนะ
นั่น ค่ะ
จนตอนนี้นะครับเปิดร้านในบ้านด้วยโดยวิธีการกินพิซซ่าเนี่ยนะครับคุณกินให้อร่อยต้องกินแบบชาวอเมริกันก็คือต้องใช้มือหยิบแบบนี้
จริง
จะไปใช้ช้อนส้อมแบบนั้นนะก็ไม่ดีไม่อร่อยมันต้องแบบนี้ครับ
เนาะ ไม่ได้ อืม
มันได้ feel จริงๆนะคุณ
ใช่ค่ะนะ
สำหรับไม้ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงก็ต้องเป็นไม้ยูคาลิปตัสสิครับนะครับเพราะเมื่อเผาแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมของน้ำมันยูคาเนี่ยออกมาด้วยนะครับแล้วนอกจากนี้นะคุณก็ยังให้ไฟที่นิ่งด้วยยูคาเนี่ยนะมันเป็นฟืนที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับอาหารที่เราจะประกอบด้วยนะแต่เขาบอกว่าพิซซ่าของเขาเนี่ยเขาใช้ต้นยูคานะเป็นเชื้อเพลิงนะครับ
ใช่ อ่า ใช่ ค่ะ อ๋อ ใช่
สำหรับการควบคุมความร้อนนะครับได้ใช้เวลาอบพิซซ่าเนี่ยก็เพียงสามนาทีเท่านั้น
อืม
ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะฮะ
ค่ะ
ขายถาดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองคุณ
ใช่ นอกจากนี้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีซี่โครงหมูบาร์บีคิวพร้อมกับของทานเล่นนะ อีกหลากหลายมากมายเลยค่ะ
อืม
ส่วน บ้านที่เปิดเป็นร้านเนี่ยก็บรรยากาศดีด้วยบรรยากาศร่มรื่นเหมาะสำหรับการพักผ่อนแล้วก็กินของอร่อยอร่อยนะคะแวะไปชิมกันได้เลยค่ะร้านจอร์จยอดพิซซ่าอยู่ริมแม่น้ำน่านนะคะใกล้อบตพรหมพิรามอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่อเนื่องเลยนะคะเปิดตั้งแต่
อืม อืม อืม
สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นค่ะหรือว่าจะเข้าไปส่อง เฟซบุ๊ก ของเขาก็ได้จอร์จยอดพิซซ่าพิซซ่าโฮมเมดนะคะไปกันเลยแป้งแบบนี้เลิศอ่ะ
อืมนะ เนาะ
ชอบแบบว่ากรอบๆนิดหน่อยน่าอร่อยเตาฟืนด้วย
เห็นหรือยังคุณบางทีแล้วไปเนี่ยบางทีแล้วแต่ว่าในช่วงที่มันเป็นโควิดอย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมนะต้องใช้ช้อนใช้อะไรใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามสไตล์ที่กินก็มือนี่แหละ
ที่ถูกต้องอ่ะ ใช่อย่าไปกลัวเลอะอย่าไปกลัวเลอะกินไปเลยปากเปิกเลอะ
เหมือนไก่อีกเนาะไก่อีกอะไก่ทอดอะถูกป่ะ
<laughs> ใช่ไก่แบบบาร์บีคิวอะไรอย่างงี้ปะ
บาร์บีคิวเนี่ยใช่อะมันก็ต้องอย่างนี้ป่ะ
ต้องอย่างนี้ใช้ช้อนส้อมมันไม่มันไม่อินนะมันไม่ฟิน
ใช่ครับบางทีโอ้โห ไม่ถนัด
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง